สวัสดีครับปี้น้องนะ มาเจอกั๋นอีกแล้วครับกับช่องสุพจน์ 3p Channel นี่ วันนี้มาอยู่กับเมนูลาบป๋าครับ ลาบป๋าเด้อ <laughs> ลาบป๋าใส่ข้าวคั่ว <laughs> ป๋าหายไปไหนบ่ฮู้แล้ว มีแต่ข้าวคั่ว <laughs> มาครับ มา ซื้อมาครับ ซื้อมาครับนี่ ซื้อกาดมาตะกี้นี่ มีลาบแล้วก็ต้องมีต้มด้วยครับนะ มา มา จัดเลย จัดเลย ลาบปลานิลใส่ข้าวคั่ว พอแล้ว น่าจะมีแต่ข้าวคั่ว ป๋าหาย <laughs> เป็นร้านนี้เหมาะ ลำอยู่ครับ ลำอยู่ ไปซื้อไป 2 ทุ่มละ กาดเปิ้นจะวายหน่อยกี้ <laughs> โอดมาเป๋นอันเป๋นอันนี่ กิ๋นใจ๋ก่อน เหมาะอยู่เด้อ เหมาะอยู่เด้อ 20 บาทครับ ลาบป๋าเนี่ย ต้มนี่ก็ 20 บาท ไปเปิ้น 2 ทุ่มนะ เปิ้นแถมหมดเลย ตลาดเปิ้นจะวายแล้วไปที เหมาะอยู่เด้อ เหมาะอยู่เด้อ กิ๋นข้าวนึ่งกับข้าวคั่ว <laughs> มา มันทำงานด้วยเนาะ มันบ่ค่อยมีเวลาเนี่ย คนเดียวครับ ส่วนมากจะเป๋นซื้อ <laughs> ไปเยอะ ซื้อมากิ๋น มันเมินไหนเนี่ย คนเดียว คือหน่อย ถ้ามีเวลานะ ชื่อเปิ้นก็ยังว่านะครับ จิ้นป๋าหาย แต่ก็ลำอยู่ พอได้ พอได้ แต่ก็ถือว่าผ่านอยู่ ลำ ลำ มาครับ มา หาหยังลำๆ มากินด้วยกัน ของกินลำดีคนมักเด้อ เหมาะ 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 มันออกแล้วมันยังมีก้างอยู่ อ่ะ เหมาะ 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 <laughs> เหมาะอยู่เด้อ เหมาะอยู่เด้อ ตี้หันอู้นี่ฟังครับ ฟังในก๋าน <laughs> นกควายครับวันนี้นะ โอ้ย เหมาะอยู่เด้อ แซ่บอยู่เด้อครับ มา ทีแรกนึกว่าจะได้ เดี๋ยวพอได้เหมือนกันเลยครับ มา กิ๋นหมดจ๋นเสี้ยงได้แล้วนะ มา ปอละ ปอละ ไหวละ มื้อนี้ก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ เกลี้ยงม้อย โอ้ ทีแรกนึกว่าจะบ่หมด ลำปอได้ครับผม แต่บ่ลำก็ดูสภาพเด้อ บ่เหลือ <laughs> โอกาสนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับ ขอฝากเนื้อฝากตั๋วด้วยเด้อ กับช่องสุพจน์ 3p Channel ฝากกดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กำครับ กับช่องสุพจน์ 3p Channel กิ๋นหื้อลำ กิ๋นหื้อม่วนครับ <laughs> ถ้ามันลำ มันก็หมดอย่างอี้เลย <laughs> ครับผม โอกาสนี้ก็ได้อี้ก่อน เดี๋ยวไปเยียะก๋านก่อนเนาะ เจอกั๋นใหม่โอกาสหน้าครับ ตอนนี้ก็ขอตั๋วก่อน สวัสดีครับ